สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเที่ยวที่สวนนงนุชนะคะ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นนะคะ ซื้อหนึ่งฟรีหนึ่งนะคะ เท่าไหร่นะ ซื้อหนึ่งฟรีหนึ่ง
สามร้อย
ราคาสามร้อยบาทนะคะ ผู้ใหญ่เข้าได้สองคน ส่วนเด็ก
คูเปอร์ฟรี
ฟรีค่ะ
นี่คูเปอร์อยู่ตรงนี้นะครับ
มาอยู่ตรงนี้
คูเปอร์อยากจะไปดูไดโนเสาร์ตรงนี้หุบเขาไดโนเสาร์
ไหนอ่ะ
โอ้ประมาณสิบกิโลได้เนี่ยเดินไป คิดว่า
พร้อมไหม
ไป
พอแล้ว
ไป วิ่งไปวิ่งเร็ว
ไม่รู้ว่าวันนี้เราจะเดินครบหมดหรือเปล่า ใหญ่มากๆเลยค่ะ อะไรเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย โอ้ลิงเยอะมากเลย
ไม่สนแบบคนเลย ไปทางนี้ครับ
ไปทางไหนดี
มาดูลิงสิ
โอ้
โอ้ดูท่าวิ่ง
ตัวไหนดี ตัวไหน ตัวไหนเหมือนคูเปอร์
ตัวไหนชื่อคูเปอร์ครับ
ตัวเล็กอ่ะ
ตัวนี้ใช่ไหมชื่อคูเปอร์ใช่ไหม ชื่อคูเปอร์ใช่ไหมตัวนี้
อ้วน
เนี่ย
อ้วน
อ๋อไม่ได้ชื่อคูเปอร์เหรอ
อ้วน
อ๋ออ้วน
ปากจู คูเปอร์ทำท่านี้สิ นี่ทำท่าแบบนี้ <laughs> ไหนทำท่าไอ้หัวใจ ทำหัวใจ
เดี๋ยวไปตีระฆังข้างบนนะ
เราไปไหนกันครับเนี่ย
ไปดูไดโนเสาร์ครับ
ไปดูไดโนเสาร์ครับ
ไปบอกคุณแทน หันไปบอกสิไปไหน
ไปไดโนเสาร์ครับ
ไปไดโนเสาร์ครับ
วันนี้อากาศเหมือนครึ้มๆค่ะ ไม่ค่อยแดดเท่าไหร่ ว้าว วันนี้มีกิ้งก่าด้วย ใช่ไหม เรียกว่ากิ้งก่าหรือเปล่า ตรงนี้คือ ดงหมูป่า โอ้โห คูเปอร์ไปไกลแล้ว
กระบองเพชรพัน ชื่นชมสมใจ เชิญชมงานศิลป์ สวนนงนุช
อย่าตีระฆัง
สิท่าน
ยังตีไม่ครบ
โอ้ สวยมากๆเลย
ไปกระบองเฮดก่อน
กระบองเพชรคูเปอร์เหนื่อยยังครับลูก
ก็ยังไม่เหนื่อย
อ๋อยังไม่เหนื่อยแต่หัวเปียกหมดแล้ว
ยังไม่เหนื่อย เดี๋ยวต้องไปอีกที่หนึ่งเนี่ยอะไรนะ Under Water World เดินเหมือนกัน
ขยับ
เผาวันนี้ตั้งใจมาเผาผลาญพลังงานนะคะ ที่เราสะสมมาทั้งอาทิตย์ <laughs> โอ้โห
ไปสิ เฮ้ย
ตรงนี้คือโซนหุบเขาไดโนเสาร์นะคะ
พ่อ มันเสียงอยู่ตรงนู้นน่ะ
ไปดูสิ
คูเปอร์นับได้กี่ตัวลูก
น้องไดโนเสาร์ได้กี่ตัว
นับ นับ
หนึ่ง
นับได้กี่ตัวครับ
หนึ่ง
หนึ่ง
ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์
หนึ่งศูนย์ศูนย์ error
ใส่ศูนย์ไม่ถูกเลยอ่ะ
error
เครื่อง เครื่อง error ใส่ศูนย์ไม่ถูกเลยว่าจะใส่ศูนย์กี่ตัว เยอะมากๆ
หนึ่ง สาม
มีรถบริการให้นั่งกลับด้วยนะคะ
ด้านล่างซ้ายมือจะเป็นไดโนเสาร์ที่คอยาวที่สุดในโลกนะครับผม
เนี่ย ถ้านั่งกลับจะคนละห้าสิบบาทค่ะ เด็กไม่คิด
อันนี้
เลือด
อันนี้คือตัวอะไรครับเนี่ยคูเปอร์
มันเลือดนะเห็นไหมมันเลือด
มันมีเลือดด้วย โอ้มันกินอะไรกินจกมาหรือเปล่า
อุ้ย กินอะไรเนี่ย
กินจิ้งจกมาหรือเปล่า
ไม่ใช่ มันกิน
กินอะไรมาครับ
มันกินคนงาน
กินคน
มันกินซกเล็ก
โอ้ ไดโนเสาร์กินคนด้วยเหรอ น้องเคยเห็นไหมไดโนเสาร์กินคน
ว่าน้องอย่าเอาออกฟันออก
ออกไม่ได้ลูก
มันเหมือนลูกปั้นเหรอ
ไป โอ้ยหัวเปียกแล้ว นะครับ
เสียงมันไม่รู้อ่ะ
ไปข้างบนไปลูก
ฮะ
ไปข้างบนได้ไม่ร้อน
ไหนกอดสิ
ว้าว ว้าวน้องอยากกิน
น้องอยากขึ้นอีกแล้ว
อ่ะอย่าขึ้น
ขึ้นเหรอ
โอ้ยอยากขึ้นตัวใหญ่ โอ้ยเจ็บดาบไหม
ฮะ
จับไว้จับไว้ดีๆลงบอกพ่อเดี๋ยวพ่ออุ้มลง
จับขึ้นหลัง
ก็นี่ไงขึ้นแล้วนี่
น้องขาลงไม่ได้
แต่พ่อลงให้แม่ถ่ายรูปเลย
เป็นยังไงบ้างครับ
เป็นไงบ้างสนุกไหม
อ่า น้องอยากจะตกลง
น้องอยากจะตกลง
เดินบนดีกว่า
เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนแผนไปเดินข้างบนนะคะ เพราะว่าข้างบนน่ะมันจะมีหลังคา มันจะไม่ค่อยร้อน อันเนี้ยเวลาประมาณสิบโมงนะคะ แต่ว่าแดดคือแบบ
เป็นสิบโมงที่โคตรร้อนเลย
แดดสุด คือตอนออกจากบ้านน่ะ คิดว่ามันจะครึ้มๆนะวันนี้แบบ ฝนจะตกอ่ะ ตอนออกจากบ้านเหมือนฝนจะตก
ดูฟ้าที่นี่ดิโปร่ง
แต่พอ แต่พอมาถึงที่นี่ โอ้โห ฟ้าเปิดมาก ฟ้าเปิดต้อนรับนักท่องเที่ยวอย่างดีเลย
พ่อครับไปดูงูสิ
ไปไหนครับ
ไปทางโน้น
ไปสวนฝรั่งเศสไปกระบองเพชรมาด้านล่างครับนี่
เดี๋ยวเราจะพาไปดูกระบองเพชรนะคะ
กระบองเพชร
อะไรครับ
เหมือนที่บ้านเราไหม
กระบองเพชร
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 ที่บ้านน้องมีกระบองเพชรด้วย
ที่บ้านน้องก็มีเหรอ ที่บ้านน้องมีไหม
บ้าน องบ้านน้ำมีกระบองเพชรมีด้วย
กระบองเพชรแบบไหนลูก
แต่ไม่ ไม่จับนะแต่ว่ามีแหลม
มีแหลมด้วย มาดูซิพาพ่อไปดูซิ
จับได้ไหม
เอาพาไปดูซิ
อุ้ย ต้นตระกูลเลยมั้งเนี่ยใหญ่มาก ว้าว
ต้นนี้เหรอ
เขาเรียกว่าต้นลีลาวดีหรือเปล่า
พ่อไปเดินทางนู้นนะ
น้องจะไปเดินทางไหน
อืม
โอ้ยเดี๋ยวเปียง
เดี๋ยวเรามา ชมใกล้ๆนะคะ อุ้ย
โอ้ยเดี๋ยวมันพุ่งมานะ
เออมันมัน
มันเหมือนเม่นนะ
ตอนแรกนึกว่ามันจะนุ่มๆอ่ะ มันมันแข็งจริงๆอ่ะ
มันเหมือนเม่นนะแต่มันพุ่งออกมา
ใช่เหรอ
ขอจิ้มดูสิ
เดี๋ยวต้องไม่ไม่ไม่คุณแม่จิ้มคนเดียว โอ้ยอันนี้นุ่มๆตรงเนี้ยมันเนี่ย
น้องขอน
นุ่มๆเหมือน
อ่ามาค่ะพ่อพาจิ้มเอา
วายเบานะ
มา
ไม่น้องอยากไม่จิ้มแหลม
อ่าไม่จิ้มโอ้มันแหลมแหลมคมมากไปไม่จิ้มหรอก
แหลมมากเลยอ่ะ ล้มไปนี่คือแบบ เออ
ไปดูสวนฝรั่งเศส
อันนี้ยังไม่ฝรั่งเศสเหรอ
อย่าง
โอ
นี้มัน้กระบองเพชร
ยคือแบบ อลังการกับต้น
บอนไซ
ไม่ใช่บอนไซต้นลีลาวดีปะ
บอนไซ
อ๋อเหรอ
เออลีลานั่นแหละเขาเรียกบอนไซ
ลีลาวด
ไปข้างบนอ่ะ
ี ใช่ไหม
ใช่เหรอลีลาวดีมันต้องต้นใหญ่
ก็นี่ไงใช่ไหมอ๋อ ลีลาวดีนั่นแหละ
มันแน่นแน่นนะ
คือแต่ละต้นแบบ โอ้ย เหมือน เหมือนรากโสมอ่ะ เหมือนรากโสมเกาหลีอ่ะ
ว้าว
ลักษณะ จะประมาณจะแบบนั้นอ่ะ
โปรจากกันทางนี้
เริ่มหายใจทางปากแล้วค่ะ ขอออกซิเจนหน่อยคูเปอร์คูเปอร์อันนี้คืออะไรครับเนี่ย เนี่ยต้นนี้คือต้นอะไรครับเนี่ยน้องรู้จักไหม เนี่ยต้นเนี้ย คือต้น
นี่
ต้นอะไรครับ
นี่ ที่ต้นจระเข้นะ
อ๋อนั่นจระเข้เอาไว้ทำอะไร
โอ้โหต้นจระเข้
เอาไว้ทำอะไรครับ
เอาไว้กินไม่ได้
เอาไว้กินไม่ได้
มันทำอะไรได้ลูก
เอาไว้น้ำเนี่ยเป็นน้ำจระเข้
น้ำจระเข้
อืมเอาไว้ทาไหม
อะ
มันอยู่ในไหนครับเข้ามาทำอะไร
มันอยู่นี่
มันอยู่ในหลอดครีมใช่ไหมลูก
เอาไว้ทาอะไร
ฮะ
ไปเดี๋ยวมันบาดมือ
มันอยู่ในครีม
โอ้ยอยู่ในครีม อันนี้ล่ะอันนี้ใช่เหมือนกันไหม
ต้นใหญ่มาก
ไม่ใช่จระเข้เหมือนกันไหม
มันคือว่านหางจระเข้ใช่ไหมไม่ใช่ต้น สับปะรด <laughs>
ไม่รู้
เป็นหางจระเข้ใช่
เออหางคุณก็บอกใช่ก็ใช่
เออคูเปอร์บอกว่าใช่
มันจิ้มตานะลูกมัน
โอ้
โอ้ my god
โอ้ my god
Oh my god
ว้าว
เริ่มเย็นยังครับ
ว้าว
อ้าว มันต้นทุเรียน
ใช่หรอ
ใช่
ไม่ใช่
ถามแม่หญิงดูดิ
คุณพ่อ
เจ๊หญิงทุเรียนไทยใช่ต้นทุเรียนไหม
สาวใหญ่
เอ่อ มันคือต้น
ต้นทุเรียน
ต้น แต่ว่า ต้นมันสวยนะเนี่ยนี่
ไดโนเสาร์ใหญ่ พ่อ
ครับโอ้โหเก่งมากเลย
โอ้โหสีสวยนี่คูเปอร์มาดู สีอะไรครับเนี่ย
จักกิ้น
อันนี้คืออะไรครับ
จักกิ้น
น้องอยากขึ้นไปขึ้นไปข้างบน
คือจักกิ้น
เอดาโฟซอรัส เอดาโฟซอรัสอะไร
พ่อก็มาสิ
ขึ้นได้เหรอ
ขึ้นได้ แล้วมันลงใครอ่ะ
ระวังลื่นลูก มันเขียวๆมันลื่นครับ เขียวๆมันลื่นนะ
น้องจะลงยังไง พ่ออุ้มด้วยนะ
เผาผลาญแคลอรี่ไปประมาณ ห้าพัน แคลแล้วนะคะวันนี้สำหรับวันนี้
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ดีมาก โอ้ย
ไปทางนู้นอ่ะ
โอ้ย
สวนสวนไม้สีเงินไปดูสิ
กูเบอร์ ว้าว
โอ้นก นก
ฟันแหลมมาก
อยากจะขึ้นยังไงดีใจมาก
ปีกใหญ่ไหมลูก
ใหญ่
อุ้ยมีรังผึ้งด้วยนี่เห็นไหม
ใหญ่ครับ
คูเปอร์มีรังผึ้งอ่ะดูดิ
ครับ
อืม
เนี่ยมีผึ้งด้วยเนี่ย
มีผึ้งด้วย
มีผึ้งมาสร้างรังด้วย แต่ไม่รู้ว่ามีตัวผึ้งหรือเปล่า อุดมสมบูรณ์มากอ่ะมีผึ้งมาสร้างรัง ปะ
ไป
สวนหมวกว่า
พี่ไก่ไม่ร้อนแล้ว
ตอนนี้เราก็อยู่ที่แคคตัสเทอเรสนะคะ มีร้านสะดวกซื้อด้วย เข้าไปตากแอร์ก่อนแป๊บหนึ่ง ร้อนมาก กระหายน้ำมาก วิวข้างนอกก็จะเป็นหิน วิวหินทรงสูงแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมาสัมภาษณ์คูเปอร์กันนะคะ หลังจากที่เดินมาประมาณ ชั่วโมงครึ่ง เป็นยังไงบ้างคะ
โมงเดียว
คูเปอร์เป็นยังไงบ้างคะ กลับไปนอนไหม
ชั่วโมงเดียว
อ๋อชั่วโมงเดียวเหรอ เหนื่อยไหมลูก
ร้อนไหมครับ
ร้อนไหม
ดูการกินน้ำก็รู้ร้อนไม่ร้อน
ตอนมาที่แรกแบบซ่าเลยแบบว่าตื่นเต้นอะกระโดดโลดเต้นแบบตื่นเต้นสุดอะอยากเข้ามา เหนื่อยมาก แต่ก็สนุกดี ถือว่าได้ ออกมาถือว่าได้ออกออกกำลังกายไปในตัว
Underwater World น่าจะสนุก
กลับไปนี้น้ำหนักจะลดประมาณสามกิโล เชื่อเถอะ กินด้วยครับ
แม่มีน้องไหมเนี่ย แม่มีน้องใช่ไหม
มีแต่ข้าวอย่างเดียว
มีแต่ข้าวไม่มีน้อง ว่านึกว่ามีน้อง
มีแต่ข้าวอย่างเดียวนะคะ พุงใหญ่ พุงใหญ่เหรอ ไม่ใหญ่นะ
โอ้น้องกินน้ำจะหมดแล้วเนี่ย
ใส่ชุด ใส่ชุดแบบว่า ชี้นำนิดนึง มากินด้วย กินหน่อยครับ โซนนี้ก็จะเป็นสวนแคคตัสนะคะ เยอะมากเลยอ่ะ พอสายๆหน่อยคนเริ่มเยอะแล้วค่ะ นักท่องเที่ยวเยอะอยู่นะ ใครไม่อยากเดินก็จะมีรถนะคะ รถพาเที่ยว คูเปอร์มาดูนี่ครับ
นี่ยังไงอะ ฮะ
ที่หมูป่าไงนี่
หมูป่า
ใช่ มีกี่ตัวลูก มีกี่ตัวครับ
อย่าปีนแบบนั้นครับ
น้องทำไม่ได้หนึ่ง
นับสิ หนึ่งมันมีหนึ่ง
ศูนย์ศูนย์ ศูนย์จริง พอดูสิ
คูเปอร์นี่ เขาเรียกว่าอะไรนะ เขียวๆเนี่ย
แมลงปอ
<laughs>
ก็บอกแมลงปอ
อยากลงไป
อุ้ย แมงแคง ใช่ไหม รู้จักไหมแมงแคงอ่ะ
ไม่รู้จัก
แมงแคงที่เหม็นๆน่ะ อันนี้คือแมลงทับ มีผึ้งด้วยน่ะ
ตายอยู่ด้วย
ชื่ออะไรไม่รู้อ่ะ
เข้าได้เหรอ
เข้ามาดูเฉยๆระวังนะลูก
ดูสิ
ทำไม
ถามคำเดียวกล้าเข้าหรือเปล่า
ทำไมเขาตัดเขาอ่ะ พี่คะทำไมเขาตัดเขาอะคะ
ตัดทิ้งครับผม
เอาตัดทิ้งเฉยๆอะคะ
มันชนกัน
ฮะมันชนกันอ๋อ ตัดเขาทิ้งทุกตัวเลย
เข้าไหม
มันชนกันนะคะ
เป็นอันตรายเห็นไหมมันก็หลุดใหม่เห็นไหมมันหลุดใหม่นั่นน่ะ
มันขึ้นใหม่ได้
ใช่เห็นไหมมันหลุด
ให้อาหารเท่าไหร่คะพี่
อ๋อ
ยี่สิบบาทจ้า
อ่ะเอาไหม เอาไหม
น้องอยากเอาอาหารนี่
เอาด้วยครับ
เอาสองค่ะ
ผมหนึ่งอัน
เจ็บน่าดู
เข้าได้ไหม
เข้ามาข้างในก็ได้ครับไม่กลัว
มันไม่มีเขาแล้วคูเปอร์
ก็เข้าไปข้างในกับพ่อไป
วาย
อ้ายมันเลีย
ไป เข้าไปได้ลูก
เอามันกินถั่วเหรอ
น้องกลัวน้องจะเข้าไหมอยากใส่น้องลองป้อนก่อน
ป้อนถั่วนะคะ
เดี๋ยวดิเดี๋ยวมันดัน
ให้ทีละอันน้องกลัว
กลัวแล้วแต่ไม่เข้าแล้วแหละ
ไปมาเดี๋ยวมาพาไป
ใส่มือเหรอ
ก็ต้องปล่อยมือสิ เอาเข้าไหมคูเปอร์เข้าไหมมันไม่มีเขาแล้ว
เข้าไหมครับ
อ่ะไปไปเข้า
มันแย่งอ่ะ ดูมันแย่ง
กลัว
มันหิวอ่ะ
เอาผักอีกอันนึงครับ มานี่มานี่เดี๋ยวน้องไม่อยู่เฉย
ไม่วิ่งไม่วิ่งครับ
มา
มานี่มา
มา
พี่เอาอีกมา
อ่าน้องอยู่ตรงนี้ อ้าวให้ให้ไอ้อย่าพึ่งครับอ้าว
ต่อต่อคิวต่อคิว
เข้าไหม
ว่าว่า ว่าอย่ากลับครับ ไป
หมดแล้ว มาดูช้างนะคะ ว้าว
น้องอยากเอาตากล้วยกิน
มา
น้องอยากเอา เอากล้วยกิน
เป็นด้วย
กล้วยสาย
โอ้โห ช้างหวัดดี ดูดูช้างจะกินกล้วยแล้ว ใหญ่มาก อ้าว เห็นไหม
นี่เอากล้วยให้ไหม
เอากล้วยให้ช้างไหมลูก จะไปซื้อกล้วยให้ช้างอยู่
สนใจนั่งรถนะครับติดต่อ
มีบริการนั่งช้างชมสวนด้วยนะคะ ยี่สิบ นาที ผู้ใหญ่ สี่ร้อย บาท เด็ก สามร้อย นะคะ ห้า นาที ผู้ใหญ่ หกสิบ บาท เด็ก เด็ก สี่สิบ ว้าวคุณป้าดู คูเปอร์ขึ้นช้างไหมครับ มันดูเชื่องอยู่นะ มันต้องเชื่องแหละ ไปแล้ว ช้างตัวอ้วนมาก อาหารการกินคงอุดมสมบูรณ์อะ มีช้างหลายตัวมากๆเลยอ่ะ ตัวนี้ใหญ่สุดเลยอ่ะ ไปแล้วอีกตัวหนึ่ง นั่งช้างชมสวนแล้ว ไม่ฟังเสียงดังปะวะ
ก็จะไปทะเลก่อนครับยกกิ๊กทะเลครับกดแชร์บ๊ายบาย
คูเปอร์สนุกไหมครับวันนี้
สนุกครับ
เหนื่อยไหมครับ เหนื่อยมากเลย เดี๋ยวจะไปทะเลต่อแล้วนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย